สวัสดีจ้าเพื่อนๆ จะพามาปอกมะละกอสุก เผื่อมันมีเม็ดเนาะจะได้เอาอัน เม็ดเอาไว้ทำนั่นพันธุ์พร้อมเนาะเพื่อนๆเนาะหากินยาก ของดีมีประโยชน์ อืมกำลังสุกได้ที่ เดี๋ยว ถุงไว้ใส่เปลือกมันก่อน มาจ้ามะละกอสุก เนื้อแดงๆกำลังกินเลยเพื่อนๆ อืม ปอกมะละกอสุก หวานเนี่ยนี่ จักเป็นพันธุ์อะไรบุเพื่อนบ้านให้มาเพื่อนๆบ่รู้จัก <laughs> บ่แม่นอันของเจ้าของปลูกเอง ถ้าของเจ้าของปลูกเองจะรู้อยู่ว่าเป็นพันธุ์อะไรเนาะดูเนื้อ น่ากินมากเลยยายกบชอบกิน ออกแช่ใส่ตู้เย็นไว้เดี๋ยวไป เกี่ยวยาทำแปลงปลูกผักมาเหนื่อยๆกัน ได้กินแซ่บๆหวานๆ เป็นยาระบาย มีประโยชน์ ปอกออกก่อนเพื่อนๆหน่วยมันบ่เสมอ ปอกยาก อืม ปอกมะละกอไว้กิน มะละกอกำลัง สุกกำลังน่ากินเลย เนื้อแข็งแข็งเพื่อนๆบ่เละเนื้อบ่เละ ลูกก็ใหญ่โอ้ ลูกใหญ่มาก เห่าอะไรต่าง เห่านกเห่า งัว เห่างัวเนี่ย ชาวบ้านปล่อยงัวมาสตางไปเห่า งัวเดินผ่านหน้าบ้าน อืม มองเห็นบ่ ลูกใหญ่ก็จับบ่ถนัดเนาะเพื่อนๆเนาะลูกใหญ่จับบ่ถนัด ดูว่ามันจะมีเม็ดบ่เพื่อนๆ เพราะปกติส่วนมาก มันจะบ่ค่อยมีเม็ดให้ได้ทำพันธุ์เนาะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยลื่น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  ลื่นลื่นลื่น ผ่าดีกว่าผ่าครึ่งก่อน อึ๊บ นั่นเห็นบ่ มีเม็ด บ่มีเม็ดเลยเพื่อนๆอันนี้เป็นเม็ดลีบๆ เป็นเม็ดลีบๆโอ้ยบ่ได้แนวดอกว่าจะเอาไว้ทำพันธุ์ มีเม็ดเจียวไปทำพันธุ์พะนะ อืม ไม่มีเม็ดเลย ปอกอันนี้มันออกเพื่อน นี่ได้แล้ว เปลือกมันเดี๋ยวไปให้ไก่จิก <laughs> ให้ไก่ ให้ไก่แทะกินมีประโยชน์ บ่มีเม็ดเลยบ่ได้เม็ดทำพันธุ์เลยนี่ ใส่มัน งัว งัวมากินหญ้าอยู่หน้าบ้านสตางค์ก็ไปเห่าเขา บ่มีเม็ดเลยเพื่อนๆอันนี้เป็นเม็ดลีบๆมัน ไปเห่างัว <laughs> งัวก็กินหญ้าอยู่หน้าบ้าน สตางค์ก็ไปเห่า เป็นเม็ดลีบๆ ชิมก่อนหวานบ่ฮะ น่าจะหวานอยู่นะ อืม หวานครับ สุดยอด หวาน